ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะตองสาวิตรีสามิภักดิ์เป็นผู้ดำเนินรายการต้องย้ำสักนิดวันนี้ออกอากาศสดเป็นวันแรกนะคะทางด้านซ้ายตองนะคะสุดยอดสินแสตี่ลี่ฮวงจุ้ยสินแสจิระจิระเจริญเวชและทางด้านขวาก็เป็นทายาทของอาจารย์อาจารย์ธนวันจิระเจริญเวชในช่วงนี้ย้ำสักนิดนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ มี เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะคะอ้ออยู่ที่หน้าจอ ถามว่าร้านอยู่ตรงทางสามแพร่งแก้เคล็ดด้วยการเอากระจกมาตั้งไม่เห็นค้าขายดีขึ้นเลยใครตอบดีคะเอาซินแซก่อนละกันนะคะ
ครับ
<laughs> กระจกอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้บอกเลย
คือทางสามแพร่งนี่นะครับมันในหลักของฮวงจุ้ยคือธรรมชาติของภายนอกเนี่ยมันไม่ได้แก้ให้ค้าขายนะครับมันแก้ให้ลักษณะว่าอย่าให้มีสิ่งเลวร้ายที่จะวิ่งเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
การค้าขายเนี่ยมันอยู่ที่ตี่ลี่ภายในครับ
อืม
ต้องเรียกคุณสุสุรชาติใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับทางสามแพร่งนะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะถ้าต้องถามเพิ่มให้คุณสุรชาติถ้าคุณสุรชาติอยากจะขายดีและอยู่ทางสามแพร่ง ต้องขายอะไรดีคะต้องต้องถามด้วยเพราะว่าไม่ได้บอกมาว่าขายอะไร
ทางสามแพร่งเนี่ยโดยปกติก็คือหนึ่งถ้าพื้นที่มันพอโดยทั่วไปเนี่ยมันสามารถขายเรื่องอาหาร
ค่ะ
อาอาหารการกินแล้วก็ร้านขายยา
ค่ะ
หรือร้าน
น้ำ
ไอ้น้ำพวกนี้เนี่ยนะ ทำได้ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าว่าทางสามแพร่งหนึ่งถึงจะขายพวกนี้ดีแต่ว่าถ้าเกิดในมุมสามแพร่งตรงนี้ไม่มีพื้นที่ว่างที่จอดรถอะไรก็ไม่มีคุณทำอะไรก็ไม่ได้เลยครับ
นะคะจะให้ดีครั้งหน้าเนี่ยทางอีเมล
ลำบากนิดหนึ่งครับ
address แล้วก็วาดบ้านมาได้คร่าวๆนี้จะทำให้อาจารย์เห็นภาพหรือว่าถ่ายรูปก็ได้นะคะแล้วก็ส่งเป็นแผ่นแล้วนี่รูปห้องนอนรูปห้องน้ำจะง่ายกว่า
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่สองนะคะถามทางอาจารย์ธนวัฒน์แล้วกันนะคะถามว่า คุณธนิดานะคะโต๊ะทำงานชิดผนังข้างหลังที่นั่งมีคนเดินผ่านได้มีวิธีแก้ไขอย่างไรมันไม่ดีใช่ไหมคะเนี่ยอ่า
ชิดผนังด้านหลังและข้างหลังมีคนเดินผ่าน
ค่ะ
คือเป็นห้องหรือว่าคือถ้าห้องเขาอยู่ข้างหลังแล้ว ชิดแล้วมีกำแพงถ้ามีกำแพงกั้น และมีคนเดินผ่านข้างหลังยังยังพอให้ได้ แต่ว่าถ้าบอกชิดแล้วแล้วโป่งโป่งเลย
แล้วคนเดิน
มีอาจจะเป็นผนังและมีคนเดินผ่านอย่างนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นเก้าอี้หลักลอยเลย
อืม
อย่างนั้นไม่ได้ครับ
แก้ได้ไหมคะเอากรณีที่หนึ่งเนื่องจากรายละเอียดมันน้อยกรณีที่มีกำแพงแต่คนเดินผ่านได้ให้อภัยได้ผ่านไป
ใช่ครับอย่างนั้นยังพอให้ได้ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยว่ามันชิดฝั่งไหน ชิดฝั่งไหนแล้วเราก็ต้องลงรายละเอียดว่าคนที่นั่งเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นผู้หญิงถูกไหมครับ
ใช่
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าหันหน้าออกหน้าบ้านให้นั่งโต๊ะทำงานอยู่ชิดฝั่งขวา
เสือ
ถูกต้องครับนั่งชิดฝั่งขวาข้างหลัง
อืม
นี่คือตำแหน่งของผู้หญิง
ค่ะ เอาให้ชิดเลยอย่าบังคับไม่ให้คนเดินเลยดีกว่าไหม
ถ้า ถ้าทำเป็นถ้าถ้าทำอย่างนั้นได้ก็จะดีครับ แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ่อมันอยู่ที่ว่า มีใครนั่งอยู่หลังกว่าเราอีกไหม
อืม
ก็คือในตำแหน่งของที่นั่งของตำแหน่งที่ทำงานเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องอำนาจของการคุมลูกน้องหรือคุมบริวารและ
อืม
ถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่นั่งอยู่ตรงกลาง และที่มีบอกมีที่เดินผ่านข้างหลังอีก แล้วมีคนที่นั่งข้างหลังคุณอีก อันนี้ก็คือไม่ดีแล้ว คนที่นั่งหลังคุณ คุณยิ่งอยู่หลังสุดเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดครับ
ค่ะตองก็เพิ่มเติมนะคะ คุณธนิดาคะครั้งหน้าเนี่ยเข้ามาในอีเมลถ่ายรูปมาเลยค่ะ บรรยากาศของห้องทำงานนะคะ ลักษณะของโต๊ะที่นั่งเป็นอย่างไรจะได้แก้ไข อันนี้เอาเป็นเบื้องต้นไปก่อน ตอนนี้ขอรับสายสดนะคะ ถ้าสายแรกพร้อมแล้วมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรไม่ทราบคะ
คอฟฟี่ครับ
คุณทอฟฟี่อุ้ยน่ารักจัง คุณทอฟฟี่มีปัญหาอะไรคะ
เอออยากทราบเรื่องบ้านนะครับ
ค่ะอ่ะมันกว้างอะค่ะ เอาแบบไหนคะ พี่ต้องการ
เออบ้านคือบ้านผมหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับแล้วเวลาผมนอนผมหันหัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อะครับเป็นอะไรไหมครับ
อ่า
หันหัวที่ตะวันออก
หน้าบ้านตะวันออกเฉียงเหนือ แต่นวหัวหัวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ถูกต้องไหมคะ
ตะวันตกเฉียงใต้
หัวนอนนะครับตะวันตะวันตกเฉียงใต้
อ่าหัวนอนตะวันตกเฉียงใต้
อ๋อ นอนมานานแค่ไหนแล้วครับ
นอนมานานแค่ไหนแล้วคะ
เออก็ตั้งแต่เด็กอะครับ
มีครอบครัวแล้วหรือยังคะ
ยังไม่มีครับนอนกับพ่อแม่ครับ
นอนกันนานแค่นานแค่ไหนนะ
ตั้งแต่เด็ก
อ๋อกี่ปีแล้วนะตอนนี้อะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบสองปีครับ
ยี่สิบสอง
นอนนอนหัวไปหลังบ้านเท้าชี้หน้าบ้านถือว่านอนไม่ถูกต้องในบ้านหลังนี้นะครับ
โอ้ผิดเลยเนาะ
ครับ
ไอ้นี่นอนอย่างนี้ถือว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยทั้ง
นะ
ครอบครัวนี้
แล้ว
มีมีอารมณ์ทั้งนั้นเลยครับ
อ่ะงั้นถ้าอย่างนี้ ให้เขานอนยังไงดีคะ
คือการนอนที่ถูกต้องเนี่ยบ้านหันตะวันออกเฉียงเหนือเราต้องหันทางซ้ายมือของตัวบ้านนะครับเวลาอยู่ในบ้านมองไปหน้าบ้านให้นอนหัวเตียงไปทางซ้ายมือนะครับ
ครับผม
ทางเขาเรียกว่ากำแพงนอนขวางบ้านอ่ะนะแต่ทุกวันนี้คุณ
อ่ะเพื่อความง่ายดูรูปด้วยแล้วกันนะคะถ้าดูทีวีอยู่
ทุกวันนี้คุณนอนหัวไปหลังบ้านเท้าชี้หน้าบ้านใช่ไหมครับ
อ่าต้องนอนแบบนี้
ครับผม
นั่นคือตัวที่ผิดครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเห็นเห็นรูปที่ต่องโชว์ในทีวีไหมคะ
แล้ว
หน้าบ้านตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว นั่นคือตัวคุณเอ่อเมื่อกี้ชื่อคุณอะไรคุณทอฟฟี่ หัวต้องอยู่อย่างนั้น อย่างเงี้ยอ่ะพอเข้าใจไหมคะ
ครับ
พอจะย้ายได้ไหมคะ
เอาย้ายย้ายได้ครับ
อ่าฮะย้ายแล้วอะไรจะดีขึ้นบ้างคะอาจารย์
อืม ย้ายแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสุขภาพเอ่ยอย่างเงี้ยนะอาอารมณ์เลยทุกอย่างจะดีขึ้นหมดเลยนะบ้านหลังนี้ไม่งั้นจะอยู่ด้วยกันทานข้าวด้วยกันเมื่อไหร่ก็จะมีปากเสียงทันทีเลยครับ
ครับผม
ค่ะมัน
ครับ
พอจะดีขึ้นนี่ภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะอาจารย์
คือการเปลี่ยนแปลงการที่นอนเพราะว่าเขานอนตั้งแต่เด็กมา ยี่สิบ กว่าปีนี่ถือว่าสุดยอดของการทนทรหดในบ้านหลังนี้นะจริงๆก็สุขภาพจะแย่มากเลยยิ่ง
ค่ะ แย่ไหมคะ สุขภาพแย่ไหมคะคุณทอฟฟี่
นะ
ก็เป็นบางช่วงครับ
อืม
มีปากเสียงกับคนในบ้านไหมคะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเอารีบแก้ด่วนเลยสักสามเดือนดีขึ้นไหมคะอาจารย์
สามเดือนก็ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะดีครับ
แต่เริ่มเปลี่ยน นะคะ ยังพอได้อีกสายไหมคะ
ครับ
นะคะงั้นถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวส่งข่าวเราด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ๋อเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ เอส เอ็ม เอส บอกว่าบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือและมีทางสามแพร่งอยู่ด้านขวาดีไหมคะอาจารย์ธนวัน
ไม่ดีเลยครับ ถ้าบ้านหันหน้าแค่บ้านหันหน้าทางทิศเหนือนี่ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างทิศคือทิศเหนือคือเป็นทิศที่เหนือที่สุดของฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
อื
คือเป็นทิศที่ไม่มีลม
ม
ทิศที่อับลมมาก คือการทำธุรกิจของทิศนี้เราจะบอกได้เลยว่าอ่าถ้าคุณทำร้อยคุณถึงจะได้ร้อยแต่ถ้าคุณทำยี่สิบคุณก็ได้แค่นั้น กลับกันระหว่างกับทิศเหนือกับทิศใต้
อืม
ถ้าทิศใต้คือคุณทำยี่สิบสามสิบคุณได้ร้อยอันนี้คือสิ่งที่มาง่ายๆ
อืม
แล้วบอกว่ามีทางสามแพร่งอยู่ทางด้านขวา
อืม
ซึ่งก็จะบอกว่าชนทางเสือโดยตรง ก็คือชนผู้หญิงโดยตรง นั่นก็คือผู้หญิงของที่อยู่บ้านหลังนี้หนึ่งก็คือเรื่องธุรกิจจะติดขัด
อืม
สองอุบัติเหตุและผ่าตัดจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงครับที่นี่
ค่ะวิธีแก้ค่ะ
วิธีแก้ของคือเราไม่สามารถกลับภูเขาลูกนี้ได้
อืม
คือคือที่บอกว่าไม่สามารถกลับภูเขาลูกนี้ได้ก็คือหน้าบ้านคุณหันทางทิศเหนือแล้วเราไม่สามารถทุบบ้านคุณให้บ้านคุณกลับไปทางทางทิศใต้ได้
อืม
เราก็ต้องแก้ภายในของตัวตี่ลี่ ถามว่าคุณทำมาเหนื่อยร้อยหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าคุณเก็บได้ความสำเร็จก็มีโอกาสเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าบ้านทางทิศใต้คือคุณทำน้อยแล้วคุณได้เยอะ แต่ภายในบ้านคุณเสีย คุณก็หมดได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ที่ตัวตี่ลี่ถ้าคุณทำให้มันถูกต้องได้ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้น
ค่ะ
ส่วนเรื่องทางสามแพร่งที่อยู่ทางขวามือเนี่ย อ่าเราจะแนะนำให้เอากระจกสิงคาบดาไปแก้
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีน้ำเต้าไปแก้ และถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเนื้อที่เราอยากให้คุณขุดบ่อเลี้ยงปลาอยู่ฝั่งขวามือตรงนั้นเลย เพื่อว่าตรงนั้นจะกันทางสามแพร่งตรงนั้นได้ โดยตรงเลยครับ
ค่ะวันนี้วันแรกหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะฟังดูแล้วไม่เข้าใจก็ต้องขอย้ำแล้วกันว่าครั้งหน้าไปที่อีเมลถ้าวาดรูปไม่เป็นถ่ายรูปมาเลยค่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวไกลเราจะได้เห็นแล้วก็อธิบายได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ